แสดงว่าฮักก็ลงมาเลยยังบ่เคยลงมาก่อนลงมาเบิ่งก่อน อยู่รอ
พาพ่อเฒ่ามาหาหมอ มากับน้อง น้องชายน้องเมียแหละ แม่เฒ่านำสามคนสี่เทิงเฒ่า
เคยปกติเคยอยู่ภายในบ่
ภายในไส
ภายในสองบ่ เรือภายในหนึ่ง
จะอยู่หม้องใดวะเราอยู่เด้หม้องใด
เคยอยู่ บ่ตึกนอนเลยหั่นนะมีนอนบ่
อ๋อบ่ ภายในสองบ่
เออ
ภายในสอง
แป๊บนึงเด้อ
กูเมื่อเจ้าก็บ่บอกแม่ อืม แล้วนี่ลูกแม่นี่เลย
เขาตักแตนพี่น้อง ตอนขัวบ่ได้ถ่ายเนาะ ซื้อตักแตนสดมาเนาะ ก็เลยมาขัว แล้วก็เจียวน้ำไม่สม ต่อจากกันพาพ่อเฒ่าไปห้องมาห้องหมอเด้อพี่น้อง ขณะกำลังเฮ็ดอันนั้นอยู่ แกงปลาแล้วก็แกงเห็ดปวก ใช่แหละ
สวัสดีพี่น้อง
เออ มันได้เห็ดปวกพี่น้อง
ใส่ผ้าสบายเด้
เอามา
คือได้เห็ดปวกวะ
เฮ็ดปวกออกเด้
ฮะ
บวกออก
เออ
ใส่นี่
ตัวหนังแกงปลาพี่น้อง
กำลังออก
เมนูเฮามื้อนี้ มีแต่แนวอันเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮา ใส่ผักอันนี้สไลด์ สิใส่อันแกงเห็ดแม่นบ่
แม่น
แกงปลาบ่ได้ใส่บ่
บ่
เงินครัวก็เงินครัวอัน ตัวเก่าพี่น้องเอ้ยตัวใหม่ก็บ่มีบ่เฮ็ดโหอยู่ใน ตัวนี้มันก็สิแม่น เก็บเป็น <laughs> คือสิเก็บเป็นมูลพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดบ่ม้างบ่หยังเลยเก็บมาเลย หน่อไม้เขาเจ้าแถมให้เดี๋ยวนี้หมู่ ไปขายตลาด โอ้ยเป็นวินลกแห้งโหด มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อ ฝนก็กำลังตกลิ้นเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมันมืดเนาะ ป้าแต่บ่เฒ่าไปหาหมอลงมาบ้านต่อ บ่ได้อยู่ได้เศร้าดอก แนวกินลูกเบิดนมลูกเบิด ยังลายอยู่หมองหน้าน่ะ
หน้าเฮาน่ะยังอีก 6 7 8ไร่
นั่นก็มาพี่น้องดำเองเนาะ
หน้าบ่เฒ่าจ้อยบัดนี้ก็ ของเรามาเฮ็ดนำเด้ แล้วของเฮาก็
ดำเองพี่น้องบ่ได้จ้างบ่ได้ว่านเนาะมีแต่ พี่น้องมาซอย
มื้อนี้ก็เข้ามา
จ้างไหนก็โลกกาอะไรพี่น้อง โลกกาน่ะไก่เป็นคนจ้างให้ คันไก่บ่จ้างให้ก็ครึ่งมันได้แหละ เราสิเรียกง่ายเอง ก็บ่ได้เป็น ดวงลายเอาจ้างให้กับพี่น้องเอ้ย เบิดอยู่ 2,000 ประมาณนี้ 2,000 กว่าบาทเนี่ย เปิดดูเปิดหมอดู มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันหยังวะ
จับเลย
มึง วันอังคารพี่น้องไหม อังคาร8กรกฎาคมเนาะพี่น้องหรือบ้านเฮาก็กรกฎนั่นแหละเดือน7เอ้ยแม่นแหละถึงแล้ว วันที่8เดือน7 2025พี่น้อง
ใช่ จ้า
โอ้บ่ได้พักเทอมปิดเทอมพี่น้องแบ่งกับปิดเทอม พากันปิดเทอม เล่น
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
เออเป็นล่ะเด้ มาอยู่นำพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าบ่สบายเนาะพอได้ให้พ่อเฒ่าใช้ แบ่งโอม แม่เฒ่าก็ยังเห็นหน้าคือเก่าเลยพี่น้องเว้ย ปีนี้ พ่อเฒ่าบ่สบายก็ตาม เพิ่นดื้อเพิ่นลั่น ตัดนำ หากะตัดเด้พี่น้อง ไก่กะบ่ฮู้ว่าตัดเพื่อหยังเนาะ โอ้ ตัดพู้นงามแล้วทางนั้น หญ้าหลายบ่ สงสัยหญ้าหลายพี่น้อง เพิ่นเลยตัด บรรยากาศวันศุกร์เนาะพี่น้อง ยามแลงเนาะ พอเพิ่งขึ้นมาจากตลาด เพิ่งเวียดฮ้าน ฝนหาก็หยุดตกมื้อวานนี่ มื้อวานนี่ก็ตกอยู่ บ่แฮง รินอยู่ ถ้าฝนตกแฮงแถวนี้ท่วมเบิด แบงค์กับโอเล่นน้ำลอยน้ำได้เลย <laughs> มุดน้ำบ่จมเนาะพี่น้อง เพราะว่าโตเราใหญ่เนาะ
จมลงเนาะ
<laughs> จมบ่ จม
หมดหัวเลย
เต็มเบิดแล้วแถวนี้ ท่วมเบิดแล้วพี่น้อง อ๋อ มันเป็นคลองอะ คลองลำธารเนาะ คลองหมู่บ้านเนาะ ว่าง่ายซะ มันก็ไหลลงมานี่ คันฝนตกต่อเนื่องนี่ โอ้ย หนทางเขานี่ สุดยอดพี่น้องอะ หนทางเขานี่ ลื่น แต่คันทางแห้งนี่ก็โอเคเนาะ ว่าแต่แดดดอก โอ้ สุดสายตาผมพี่น้อง เส้นทางเห็นบ่ โอ้ ชุดๆ ผู้ก็สิเป็นโรงฆ่าสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นโรงเชือดงัวเนาะพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ กลับมาอีกครั้ง มาเลาะมาถ่ายหลายหอบเดือนเนาะ หลายปีเนาะ บ่ได้ถ่าย นี่ก็หากำลังรถแล้วพี่น้อง กำลังฉีดละล้าง บ่เฒ่าตากระแตก ฟังเบิ่งพี่น้องไก่ก็สั่งอะไหล่นำหมู่เลยมาจากกรุงเทพเนาะ ว่าเปลี่ยนให้เพิ่นเนาะไก่บ่ทันได้บอกเพิ่นเนาะพี่น้อง ไก่บ่ทันได้บอกเพิ่นว่าไก่สั่งให้ เอาละพี่น้องคลิปนี้สิขอลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่มื้อหน้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อยู่ดีมีแฮง กราบขอบคุณหลายๆเบิดซุหม่องซุบ่อนเนาะ เฮ้ยแบกเขามา แบกก็แบกไม่เฒ่าพี่น้อง พ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อขอบคุณหลายๆเนาะที่ยังฮักยังแพงกันขอบคุณวัดสุหมองสุบ่อนเนาะ บ่ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอยู่ในประเทศลาวหรือว่านอกต่างประเทศเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงพี่น้องบ๊ายบาย